ไอ้เหี้ย ระวังไม่เป็นไรแปะ
ไม่เป็นไรไงเลย
เชี่ยปวดหัว
ไม่เป็นไรอ้ากูโดนหอยวะ
แล้วใช้ไม่ได้ด้วยเหี้ย
กูบอกแล้วไอ้เหี้ยระวังหอยไอ้เหี้ย
อืม
เฮ้ยถอยไปดิ
นึกว่าหอยธรรมดาไงไอ้เหี้ยหอยรถถังใครจะไปคิดว่าไอ้เหี้ย
อ่ะ
กูเจออะไรเหี้ย เหี้ยพาราไอ้สัส
Oh no!
ไอ้เหี้ยกูไม่มีดาบสู้เขาไม่ได้เนี่ย
เกี่ยวด้วยเหรอวะ
ไม่เป็นไรหรอกใช้ลิ้นและลีลา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ตายแล้วเหี้ย
อินลีลาไปแล้ว
ลีลาไม่ได้เหี้ยโด
ลีลากูแตกไปเลย
นฟ้าผ่าลงหัว
เป็นสุดเหรอวะ
มัน
สุดซิซัดเลย
ไม่ใช่เป็นโสดอะ
มีเอ็มเราป่ะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มี
อ๋อลืมไปยังไม่ถึงเวลา
โอ้โหเร็วมาก
ลืม
พ่อมดมันเล่นสแปมนะ
ใช่
สแปมไม่พอลุมด้วย
ปิง150
กำลังงดงามเพราะกู200 226
กำลังอิ่มตัว อะไรอะ
เจทำอะไรอ่ะไปยืนอะไรตรงนั้นน่ะ
ยำมีดิ
กำลัง
โอ้ย
ไม่อ่ะมีอะไรเหรอเจ
จะต่อกำแพงอยู่
อ๋อ โอ้ยเจมาเล่นนี่ดีกว่าโอ้กูว่าอยู่ สัตว์มึงทำลูกพี่กูไอสัตว์มึงทำลูกพี่กูไอสัตว์ เฮ้ยมันตีโอ้ยเหี้ยปิงสัตว์เด้ย
มันปิงมันปิง
มันปิง
เฮ้ยเดี๋ยวนะวอลแคนใครวะ สีชมพู
ของไอ้เหี้ยสิงผู้
วอล ดิว
เฮ้ย
โอ้โหมันตีทะลุดิวไอ้เหี้ยเจโดนกูได้วะ
มึงไม่ขอความช่วยเหลือจากดิววะ
ไม่ใช่เมื่อกี้กูไปเอาดิวมึง body block เว้ย
โคตรเหี้ยเลย
แต่ว่ามันตีทะลุกูมาได้อะมันตีทะลุมันโดนกูได้อะ
โอ้โหเหี้ยแม่งอย่างปิงเลยเหี้ย
อะไรวะ
โอ๊ยเมื่อกี้ไม่ตาย
ตายแล้วมึงอะ เฮ้ย
มันมีของ
ไม่ใช่มีของอะมันตีแรงขนาดเลยดาบหินตีกูสองทีกูตายเลยเหรอวะ
นั่นสินะกูก็อยากรู้เหมือนกัน
ว่าน่ะ บอสกระดา
ถึงตัวกูจะตัวเปล่าแต่มึงแบบดาบหินนะเว้ย
มันนี่นะมันนี่นะ มันนี่นะมันนี่นะ โอ้ไม่ได้วะไม่ทันละ
ปล่อยแตก
แตกแตกแตก
เฮ้ยมึง auto click ปะเนี่ย ไอ้เหี้ยแม่งตีแบบแม่งตีเหมือนตีกูเสยขึ้นน่ะไอ้เหี้ย What fuck เหี้ยไม่ใช่อะไรสัตว์
เดี๋ยวกูแลกกลับบ้านมึงนะดิวกูแลกกลับบ้านมึงนะ
ไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย มันต้องมีของชดเชยอะไรไอ้เหี้ย
พี่เจ เอาบ้านนะ
ชีวิตแรกกูชีวิตอะกูจะเอาบ้านส้มออกนั่นคือสิ่งแรกที่กูทำละ
เอาไอ้เหี้ยที่มันช้อนแกงใส่กูเนี่ยไอ้เหี้ย
ตัวที่ช้อนแกงคุณสีอะไรวะ คุณได้จำสีมา
สัตว์ไอ้เหี้ยลูกลิง
เอ้ยเดี๋ยวกู report ไอ้นี่ได้ไหมเนี่ยไอ้ผู้หญิงเนี่ยกูว่ากูเจอมันหลายรอบมากเลย แล้วสุดท้ายมันก็ออกเกมทุกรอบเลย
เฮ้ยสัตว์สองเหมือนแฮกเลยเหี้ย
คนนั้นคนนั้น
ไอ้เหี้ยไอ้ตัวแบบตัวเหมือนอวตารอะรู้จักเรื่องอวตารรู้จักปะเคยดูว่าอวตาร
ตัวสีฟ้า
เออเหี้ย
เหมือนครั้งนั้นเลยอ่ะ
มาไอ้เหี้ยต้องพิสูจน์ก่อนต้องไปลองดูก่อน
ต้องไปลองดู
สักรอบหนึ่ง
พิสูจน์อวตาร กิบมีใดไปเก็บเองงี้
เอ้ยเหี้ย เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ที่ตัวเองก่อน
มีมือมีเท้าเหมือนกัน
ไม่เก็บวิ่งไปตายแล้วก็บอกกิบนี่
ขโมยด้วยสัตว์ กูขโมยด้วยไง
ไม่กูเก็บไว้เพราะมันจะเอา
กูอมเพชรอยู่ไหมกูอมอยู่ไงตอนนี้ แต่กูไปเอาบ้านส้มออกกันละกูหมั่นไส้
เดี๋ยวกูเดินเดี๋ยวกูไปช้อนน้อยใส่ด้วย
อันนี้เอ้ยแพ้ทำลายเตียงเราอ่ะโห อ๋อซีเรีย
ตอนนี้บ้านมันอยู่สองคนนะ
โอเค ตัวยากอยู่นะ
เอ้ยจะเหลือคนเดียวแล้วเอ้ย ไม่ว่าคน
เอ้ยกูไม่มีเนอร์โคไอสัตว์
เฮ้ย พ่อมึงตายเหี้ย มึงจะเอาบล็อก ขนแกะแม่มึงเหรอไอ้เหี้ย
คนแก่ยึดแม่
ไม่เมื่อกี้คือจะเอา obsidian วางใช่ป่ะแต่เพื่อนอ่ะมันเอาขนแกะมาปิดตรงที่เตียงมันโล่งไงคือกูจะแปะ
อืม
เหี้ย
แล้วว่า
เอาไม่ได้
เราจะเอา hyper gen ดีป่ะหรือว่าไม่เอา
ไม่ต้องถ้ามึงเอา hyper gem ปุ๊บมึงก็หมดสิทธิ์ตีบ้านนั่นแล้วนะ
ก็จริง เพราะมันแตกตื่นหมดเลย
แตกนอกนุ่มใน
อร่อยจุบฉับกรุบกับกุ้งกิ้ง ไปเลยอัศวินผู้สั่งของฉันไลท์บาสเตอร์เบด นั่นแหละ
น่ารักจริงๆ
อัศวินเจ็ดอัศวินเนี่ยจินตนาการโดเรมอนมากกว่าเหี้ย มันชื่อโนบิตาเนียนรู้จักเปล่า
โอ้ยเหี้ยอะไรวะ
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่ขี้ลืมว่ะสีส้มว่ะ
ก็เลยบอกแล้วให้เอามันออกก่อนโอ้
สงสัยต้องคอสโบมาเล่นละ เล่นดีๆไม่ได้เลยต้องเล่นแบบมีของมีโน่นมีนี่มีนั่น
เฮ้ยอยากช่วยไก่ทำภารกิจไก่
โอเคมีคนตีให้ละไอ้เหี้ย
มีคนผู้ใหญ่ใจดีแล้ว
ใจดีก็แย่ละ
เฮ้ยพวกมึงมาช่วยกูหน่อย
เธอตีไก่เหรอ
ช่วยกูจะช่วย Chicken Queen
อ๋อ quest
Chicken Queen อะ
เฮ้ยกูจะตายแล้ว
หลบไป เดี๋ยวฉันจัดการเอง
อะไรคือเตะเตะเตะ อ่ะกูฮิวให้อ่ะเอากูฮิวช่วยอ่ะ
ไม่ อะไรสัตว์ ไอ้แพ้ได้ดับไฟบอลไม่เด้ง
ต้องเป็นว้าย
เฮ้ยเฮ้ยบ้าน เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนกูโหยืนดูบ้านกูชิวๆเลย
โอ้ยเฮ้ย
เอาแย่ละ
เจอพันธมิตรกูแม่งไปห้าง
ไว้ ไว้ วิ่งฝ่าบางระจันละกู มาดิวะ
เพื่อนไม่ทำเฮียอะไรเลยครับไอ้เฮีย
ปกติไอ้เหี้ยไม่ทำเหี้ยอะไร
คุย
มันแบมือขอไดมอนด์
ไอ้เฮีย แม่งไม่ดูบ้านไอ้สัตว์ ไอ้เฮียใครไม่ดูบ้านนะกูขอให้พ่อมอดไหมไอ้เฮีย
ยังไม่ตาย
เฮียเอ้ยหัวกูร้อนเนี่ยกูสาทำให้
จงลุก โชนเฟรมไฟเตอร์ไอ้เหี้ย
แม่มึงด้วยไอ้เฮียมอดไหมแม่งหมดเลยเฮียทั้งตระกูลโคตรมึงไอ้เฮียปวดหัว
โอ้ยเจ
พี่ชายฮะว่า
เอาไอ้นี่เลย เอาบ้านดิเอ็นดิ
รับทราบ
ไอ้เหี้ยสมาชิกเราต้องแลกว่ะ
ยัง
เฮีย
ไม่เต็มยังไม่เต็ม
เอามาดิ
ได้เลยการเสียสละของข้านะจะต้องเป็นไกลไปหมดนะ
เอ้ยตี เตียงปุ๊บแล้วก็เอ็นแม่งเลย
พ่อมึงตาย
<laughs> ไม่ได้เว้ยต้องเอ็นแล้วมึงจะเก็บไว้ทำไมวะ
ไม่เราต้องดูก่อนสิว่าสถานะบ้านมันโอ้โหแล้วมึงดูบ้านมัน
อย่าไปกลัว
เรายิงไหม
<laughs> มึงไม่เคยเห็นเนี่ยชาวบ้านหมู่บ้านบางระจันนะใช้ดาบใช้เคียวอะสู้กับคนมีปืนอะไรเงี้ย
ไม่ได้แล้ว ไปตอนนี้แหละ
กูมาแล้ว มึงก่อนกูเลยอันดับแรกอะ
ตายเลยไอ้เหี้ยอ๋อ
ตาย โอ้โอ้แล้วเจ๊
ถอยมา
โอ้
กูยิงสแปมอยู่
โอ้ โอ้
เฮ้ยมีคนเป็นบล็อก
ถอยถอยถอย
โอ้ยไม่เป็นไร
สวยไม่เป็นไรเหี้ย
โอ้ ไปฆ่ามันไปฆ่ามันคนนี้
ไม่เป็นไรก็เหี้ย
มันเหลือตัวเดียวมึงทำได้
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเลือดเดียว
เฮ้ยเอาเร็วเร็ว
ความหวังของ
เดียวเอง
เร็วเฮ้ย
เรา
เฮ้ย
ความหวังของเรา
โอ้ เย้
เห็นไหมเจ๊เชื่อกู
สวยสวย มา
บอกแล้ว